สวัสดีครับ ผมหมากปริญนะครับ ก็ใกล้ถึงวัน valentine แล้วนะ ยังไงก็อยากขออวยพรให้คู่รักทุกคู่นะครับ รักกันนานๆ ขอให้คนที่ยังไม่มีคู่ได้เจอคู่ หรือว่ามีความรักกับอะไรสักอย่างหนึ่งความรักเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนมีความรักครับ ครับผมอ่าสำหรับเพลงที่อยากมอบให้ในวัน valentine นะครับ Only You ฮะของหนูนานะครับซิงเกิลใหม่ชีจะปล่อยออกมาครับ เพราะแน่นอนติดตามชมกัน
Only only you เธอรู้หรือเปล่า มีแต่เธอเท่านั้นทุกเช้าที่ฉันตื่น ฝันดี ทุกคืน เธอมานั่งในใจ
ให้กับทุกคนครับ เพราะว่าเป็นเป็นเพลงที่สดใส แล้วก็เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักที่เอ่อเพิ่งเจอแล้วก็นั่นแหละ สดใสครับผมอยากให้ฟังกัน
ทุกห้องใจฉันมี Only only you
ช็อกโกแลตที่ทำจากความรัก
ช็อกโกแลตที่ทำด้วยหัวใจ